เขามาบริการเราเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายๆนะเรื่องงานบริการเนี่ย มันเป็นเรื่องยากเป็นเรื่อง ไอ้ ลำบากทีเดียวแหละเพราะจิตใจของแต่ละคนแต่ละคนมันแตกต่างกัน การจะไปงานบริการเนี่ยบริการให้ถูกใจของคนทุกคนมันก็เป็นไม่ได้ อาจจะถูกใจคนนี้ไม่ถูกใจคนนั้นถูกใจคนนั้นไม่ถูกใจคนนี้อะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นผู้ที่ไปรับบริการก็ต้องเห็นใจผู้ให้บริการบ้าง อะไรอะไรพออลุ่มอล่วยไปหยวนหยวนไปได้บ้างก็หยวนหยวนไปซะ อลุ่มอล่วยกันไปซะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบ้าง เพื่อให้มันผ่านไปด้วยดีเพื่อให้หน้าตามีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสใส่กันอย่าหน้าบูดหน้าเบี้ยวหน้านิ่วคิ้วขมวดใส่กันแยกเขี้ยวใส่กันอันนั้นไม่เป็นมงคลเลยไม่ว่าเขาไม่ว่าเราเนี่ยล้วนแต่เป็นไฟมาแผดเผาจิตใจของแต่ละท่านแต่ละคนทั้งนั้นแหละ ถ้ายิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไปเรายิ้มไปใส่เขาเขาก็ยิ้มตอบเนี่ย เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้แหละเราอยู่ด้วยกันอยู่เพียงชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นมันไม่ได้อยู่มั่นคงอย่างตลอดอนันตกาลหรอกเพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันก็อยู่ชั่วคราวก็อยู่ด้วยความเบิกบานอยู่ด้วยความผ่องใสอยู่ด้วยความเป็นมิตรดีกว่าอยู่ด้วยความเป็นศัตรูต่อกัน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นมาให้เกิดเป็นความร่มเย็นให้เกิดเป็นความสุขเพราะใจนั้นมีธรรมะ มีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงหรือมีธรรมะเป็นคู่เคียงไปกับการดำเนินชีวิตด้วยถ้ามีธรรมะไปกับการดำเนินชีวิตแล้วธรรมะนั้นล้วนแต่พระนำพาไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุขมันแตกต่างจากกิเลสเด้ถ้าเอากิเลสเป็นใหญ่เป็นโต กิเลส เอากิเลสเป็นเจ้าเรือนใจแล้วเนี่ยการดำเนินชีวิตไปด้วย มีกิเลสเป็นเจ้าเรือนใจแต่มันแล้วล้วนแต่สร้างความกระทบกระเทือนสร้างความปีนเกลียวกันก็ล้วนแต่นำความทุกข์ ความวุ่นวายความเร่าร้อนความขุ่นมัวมาแผดเผาชีวิตของตนเองเท่านั้นน่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะเราไม่ปรารถนาอย่างนั้นเมื่อเราไม่ปรารถนาอย่างนั้นแล้วเราก็ถึงแม้เราจะเป็นปุถุชนคนมีกิเลสก็ตาม เราก็ต้องมีความอดกลั้น ควบคุมกิเลสให้มันอยู่ในขอบในเขตเรียกว่าเราจะต้องเป็นบุคคลผู้มีศีลให้ความสำคัญในศีลไม่ว่าจะศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ถ้าต่างท่านต่างคนต่างให้ความสำคัญในศีลแล้ว แม้แต่เป็นปุถุชนก็เป็นกัลยาณปุถุชนคือปุถุชนคนดีนั่นเอง ปุถุชนคนดีอยู่ที่ไหนก็ล้วนแต่นำความสุขความอบอุ่นความร่มเย็นมาสู่หมู่สู่คณะทั้งนั้นแหละไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ท่านผู้หนึ่งผู้ใดเลย เพราะฉะนั้นความมีศีลเป็นพื้นฐานในเบื้องต้นเนี่ยเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง จากนั้นเราก็ต้อง สร้างความตั้งมั่นขึ้นมาให้แก่จิตแก่ใจของเราเรียกว่าให้พากันอบรมจิตใจของเราให้มีสมาธิ เพราะเราปฏิเสธไม่ได้หรอกสภาพแวดล้อมของเราเนี่ยที่เราจะต้องกระทบกันอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย แต่ที่จิตมันเป็นผู้รับทราบในสิ่งที่เข้ามากระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย นั้นถ้าจิตใจของเราไม่มีความตั้งมั่นมีความหนักแน่นมั่นคงพอ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นซึ่งมันมีสิ่งที่น่ายินดีและสิ่งที่น่ายินร้าย มีทั้งสิ่งที่ได้และสิ่งที่เสียมันก็จะสามารถมาครอบงำจิตใจของเรา ให้เศร้าหมองให้ขุ่นมัวให้แส่สายวุ่นวายไปกับสิ่งที่เข้ามากระทบมาสัมผัสนั่นแหละเราก็จะหาความสุขไม่ได้มันมีแต่ความทุกข์ความเศร้าหมองขุ่นมัวบีบคั้นมาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความตั้งมั่นจิตใจของเราจะมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงก็ได้ก็เพราะใจนั้นมีความสงบนั่นเอง ใจของเราจะมีความสงบก็เพราะใจของเรามีหลักยึด เราจะยกเอาคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธมาเป็นหลักยึดของใจนี้ เราอยู่ที่ไหนอยู่ในอิริยาบถไหนก็ตามเถอะขอให้มีสติกำกับจิตไว้ อยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธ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 แต่เนี่ยถึงแม้เราจะไม่ได้ไปอยู่ในที่นั่งภาวนาหรืออยู่ในที่เดินจงกรมก็ตามเราจะอยู่ในอิริยาบถไหนก็ตามเถอะพยายามอยู่กับพุทโธให้มากที่สุดไป พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเว้นแต่นอนหลับเท่านั้นแหละที่เราภาวนาไม่ได้ถ้าตื่นนอนแล้วมันภาวนาได้หมดนั่นแหละ พอตื่นนอนแล้วเราจะอยู่อิริยาบถไหนยืนเดินนั่งนอนก็ล้วนแต่มีจิตมีใจดวงนี้อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นการภาวนาก็คือมีสติให้กำกับจิตไว้ให้อยู่กับบทบริกรรมที่เรายกขึ้นมาเป็นหลักยึดของจิตนั่นแหละอยู่กับ บทธรรมนั้นอยู่กับพุทโธพุทโธเนี่ยถ้าเรามีสติกำกับไว้อย่างนี้แล้วนั่นแหละเรียกว่าการภาวนาหรือการเดินจงกรมก็เช่นกันมีสติกำกับจิตไว้อยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธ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 ไปตลอดอันนี้เราเรียกว่าเดินจงกรม ถ้าเดินจงกรมหรือนั่งภาวนาเนี่ยถ้าไม่มีสติกำกับจิตไว้แล้วเนี่ยเราไม่เรียกว่าเดินจงกรมไม่เรียกว่านั่งภาวนาหรอกมันเดินก็เพียงแค่กิริยานั่งก็เพียงแค่กิริยาเท่านั้นแหละแต่มันไม่มีคุณค่าแก่นสารสาระอะไรขึ้นมาที่จิตที่ใจเลยมันจะมีแก่นสารสาระขึ้นมาที่ใจก็เพราะมันมีสติกำกับจิตใจดวงนี้อยู่กับ บทธรรมนั้นเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เกิดขึ้นมาจากความใส่ใจตั้งใจ ให้มั่นของพวกเราด้วยความภาคความเพียรแล้วก็หมั่น ประพฤติปฏิบัติอบรมอยู่อย่างสม่ำเสมอแล้ว นับวันสติที่จะกำกับจิตมันก็จะมีความแน่นหนามั่นคงมีกำลังที่จะกำกับจิตมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งเป็นปกติของจิตที่มีสติกำกับอยู่แน่อย่างแนบสนิทหรือความระมัดระวังก็เป็นปกติของจิตที่มีความระมัดระวัง แต่เราเป็นแนบสนิทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจิตจากนั้นมาเราจะนั่งภาวนาอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งมันก็อยู่ได้อย่างต่อเนื่องมันไม่เผลอไม่หลุดออกจากกันเลยพอมันอยู่ได้อย่างต่อเนื่องจิตละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปถึงที่สุดก็เข้าสู่ความสงบคือความรวมตัวของจิตนั่นเอง นั่นแหละนี่เราจะเห็นคุณค่า ของจิตแหละจิตนั้นเมื่อถอนออกมาแล้วจะมีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เราเรียกว่าสมาธินั่นเอง นั่นแหละถ้า เราดำเนินชีวิตไปด้วยความมีสมาธิ เป็นเครื่องอยู่ของจิตแล้วเชื่อแต่ว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดอะไรทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะได้หรือจะเสียจะยินดีหรือยินร้ายมาครอบงำจิตใจของเราให้แส่สายให้เศร้าหมองให้ขุ่นมัวได้เลยแล้วเมื่อเราไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราก็จะเกี่ยวข้องได้ด้วยความแยบคายรอบคอบที่เราเรียกว่าปัญญาเนี่ยแหละนี่แหละมีปัญญามีสมาธิปัญญาคู่เคียงไปกับการดำเนินชีวิตแล้วชีวิตนั้นมีแต่ความปลอดภัยทั้งนั้นแหละ นี่แหละเพราะฉะนั้นพวกเราก็นะชาวพุทธทั้งหลาย เรามีโดยเฉพาะชาววัดป่าเรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์บูรพาจารย์เป็นผู้นำพาในการประพฤติปฏิบัติหนักแน่นมั่นคงอยู่ในศีลสมาธิปัญญาแล้วพวกเราผู้เป็นศิษยานุศิษย์เราก็เดินตามรอยบนเส้นทางแห่งศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ให้มั่นคงอยู่ในสามเส้นทางนี้แล้ว รวมมาเป็นเส้นทางเดียวกัน เป็นมรรคสมังคีแล้วชีวิตของพวกเราก็จะมีแต่ความปลอดภัยมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงก็ขอให้ทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์หรือเพื่อความ ประสบแต่ความสุขได้อย่างแท้จริงของพวกเราเรียกว่าปรมังสุขขังนั่นเอง ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนประพฤติปฏิบัติจนถึงจุดหมายปลายทางนั่นด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ คำถามอะไร
ฝากกราบเรียนถามหลวงพ่อจะทราบได้อย่างไรว่าครูบาอาจารย์องค์ไหนที่จะสามารถเป็นที่พึ่งและนำสั่งสอนภาวนาให้ไปถึงที่สุดแห่งธรรมได้ ถ้าไม่สามารถไปที่วัดป่าบ้านตาดหรือวัดป่าหนองไผ่มีครูบาอาจารย์องค์ไหนบ้างที่หลวงพ่อจะแนะนำให้ปฏิบัติภาวนาด้วยเพื่อไปให้ถึงที่สุดแห่งทางธรรมเจ้าค่ะ
โอ้ ครูบาอาจารย์องค์ไหนบ้าง ท่านก็ไม่ได้เอาป้ายมาแขวนคอท่านว่า ฉันเป็นผู้สำเร็จแล้วนะ ฉันเป็นโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ เพราะฉะนั้นการดูทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ เราก็ดูคือภายในจิตในใจเราดูไม่เห็นหรอกเราก็ดูเอาภายนอก ใช่ไหมล่ะเขาบอกว่านาดีอยู่ที่ดินใช่ไหมพระดีก็อยู่ที่ศีล นะแค่ศีลภายนอกยังรักษาไม่ได้แล้วจะรักษาภายในได้อย่างไรล่ะใช่ไหม ถ้าภายในดีภายนอกก็ดีภายนอกดีก็ชี้บอกถึงภายในดีแล้ว เพราะฉะนั้นศีลเนี่ยเป็นตัววัด ศีลหรือข้อปฏิบัติทั้งหลายภายนอกเนี่ยเป็นข้อวัด เป็นเหมือนมาตรวัด ถึงความเป็นพระ ดีหรือไม่ดี อันนี้เพราะฉะนั้นถ้าพระดีมีศีลอยู่อย่างสมบูรณ์แล้ว เราก็มั่นใจได้ที่จะไปพบท่านไปศึกษากับท่านได้ แต่ก็ดูนี่แหละ เราดูภายนอกแหละเราดูภายในไม่เห็นหรอก แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเอาป้ายมาแฝงคอบอกกันได้ใช่ไหมล่ะ เป็นแบบนั้น เพราะนั้นให้ดูภายนอก พระดีก็อยู่ที่ศีลเนื้อนาดีอยู่ที่ดินไป เราจะไปดูนาที่ไหนมันดีหรือไม่ดีเราก็ดูที่เนื้อดินเห็นไหมล่ะถ้าดินดีอุดมสมบูรณ์เราไปปลูกข้าวมันก็งาม พระดีอยู่ที่ศีลถ้าเราไปเห็นพระที่มีศีลสมบูรณ์แล้ว เราเข้าไปศึกษาเราเข้าไปใกล้ชิดท่าน เราก็ได้ซึมซับเอาความดีทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามาสู่ตัวเราเองได้อย่างแน่นอน ใช่ไหม เพราะฉะนั้น พระผู้ทรงศีลทรงธรรมก็มีอยู่ทั่วไปนั่นแหละ เอาเนาะเปลี่ยนอิริยาบถกันเนาะรับพรกันเด้อรับพรกันเด้อ รับพรรับพร ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิฉิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังภาวะตุสาภมังคุรังราคันตุสาภเทวตาสาภพุทธานุภาเวนะสาภธรรมานุภาเวนะ สาภสังฆานุภาเวนะสทาโสถี ภาวันตุเต อยู่ดีมีสุขมีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคน